เอาเฮ้ยมานั่งอะไรเนี่ย นั่งอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
นั่งรอแฟน
เราเป็นคนที่นี่เหรอ
พระรามแปด
แล้วมาใคร
มาเมื่อวานนี้
พี่เขามากับใครมากันเมื่อวาน
มาในเมื่อวานแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลย
อะไรนะ
ข้าวไม่ได้กินเลยไม่มีตังค์ซื้อข้าว
ถามมาใครไปกินข้าว ใครบอก อ่ะแล้วเป็นคนที่นี่เหรอ
อยู่นี่เมื่อวานนี้
นี่
มาแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้
มาแล้วไม่มีตังค์กินข้าว
สั่งข้าว
ไปกรุงเทพต่อแล้วนะ
ไปอยู่มาไม่ไปกรุงเทพละ
ไปที่ต้องต้องไปกรุงเทพเพราะมัน
เอ้านี่ก็คุยกับคนบ้าแล้วเนี่ยโอ้
รอรถรอรถกุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนกุญแจ
โอ้คุยกับคนบ้า
กุญแจรถ กุญแจรถอยู่กุญแจรถ ก็เดี๋ยวต้องไปกรุงเทพต่อ โอ้ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเว้ย ไปกินข้าว ไม่มีตังค์ซื้อ แย่ว่ะไปดีกว่าว่า